ตอนนี้พี่มีตังกำลังกินอมยิ้มอยู่นะครับ เพื่อเตรียมตัวไป แต่งหน้ากับทีมงานนะครับเพื่อถ่ายทำ MV นะครับ พี่มีตังใช้เวลาว่างส่วนใหญ่ในกองถ่ายนะครับ ในการกินอมยิ้มนะครับ เนี่ย อร่อยไหมครับ พี่มีตัง อร่อยไหม ในระหว่างที่รอทีมงานนะครับ ยังไม่ถึงคิวพี่มีตังนะครับ พี่มีตังก็กำลัง อะไรเนี่ยตกใจไหม โอ้โหทำอะไรพี่มีตังไม่ได้หรอกครับ เรื่องแค่นี้ เอาไหม พี่มีตังก็ทำการสำรวจบริเวณรอบๆสถานที่ถ่ายทำนะครับ มาแล้วครับ ไม่สามารถทำอะไรพี่ตังได้จริงครับ แค่อุปสรรคเล็กน้อยใช่ไหม ใช่ ตาเอ สูงไหม โอ้สูงปี๊ดครับ มาสไลเดอร์ เริ่มแล้วครับทำการสำรวจแล้วครับสไลเดอร์ จ้าเอเอาแล้วพร้อมยัง พร้อมพร้อมก็ go ว้าวโอ้โหถ้าอาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่ครับขออีกรอบครับ ขอสร้างความคุ้นเคยอีกรอบนะครับ ตอนนี้นักแสดงก็เริ่มทยอยมากันแล้วนะครับ คนก็เริ่มจะเยอะนะครับเนี่ยฮะพี่มีตังกำลังมองหาช่องทางไปสร้างความวุ่นวายในกองถ่ายนะครับเนี่ย โอเคไหม จะสร้างความเดือดร้อนไหม <laughs> ครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่ามีใครมาแล้วบ้างครับ นี่พี่มีตังก็ไปแล้วครับกำลังก่อความไม่สงบอยู่ครับตอนนี้ จะไปสร้างความวุ่นวายที่ไหนเนี่ย จะไปสร้างความวุ่นวายที่ไหนต่อครับ โอ้โหยังตีวนอยู่นะครับยังไปไหนไม่ถูกนะครับตอนนี้
ขอก่อนหน่อยเถอะ
นี่ก็บรรยากาศภายในกองถ่ายนะครับ พี่มีตังก็แอบมองอยู่ห่างๆครับ เสียงอะไรกันเนี่ยเสียงอะไรกันเนี่ย หลังจาก คลายความกดดันในช่วงแรกนะครับตอนนี้พี่มีตังเครื่องติดแล้วครับอยู่เฉยๆไม่ได้เลย
เดินเละ
นี่ครับ แม่กองบอกว่าสาเหตุที่ยังไม่แต่งหน้าก็เพราะเหตุนี้แหละครับ โอ้โห เหนื่อยยัง อ๋อเหนื่อยแล้วนะพักหน่อยนะ โอเคไหม โอเคอ่ะวันนี้ให้พี่ตังพักสักครู่นะครับ มานั่งพักสักครู่ลูก โอเคแต่นี้พี่ตังก็นั่งพักแต่โดยดีครับ กองคงสงบได้สักพักครับหลังจากพี่ตังนั่งพักครับ
กลางดี และอีกอย่างคือมันไม่แบบรส
นี่คือบรรยากาศการถ่ายทำนะครับ
บริสุทธิ์มากต้องบอกเลยว่านี่คือธรรมชาติ
นี่แบบอินไซต์เลยนะครับเนี่ย
สดชื่นมันยืนอยู่กลางภูเขา ครับผม
แล้วยังไง มาบ่อยๆนะคะ
ได้เลยครับผมหนูรัตฝากเพลงหน่อย คือ ผมใช่ฝากหนังดูตอนนี้หนูรัตมีหนังเรื่องอะไรบอกเข้าไป
วันนี้อย่าลืมว่าผู้ชมไปดูหนังเรื่องหอแต๋วแตกแหกโควิดปังปุริเย่เข้าฉายวันที่2 ธันวานี้ แล้วบวกเป็นคนไทยเป็นของพระมหาเทวีเจ้ามาจากเมืองทิพย์ค่ะเป็นชื่อบัวไหลค่ะ
บัวไหลนะหอแต๋วแตกแหกโควิดปังปุริเย่ฝากเพลงด้วยคือครับผมติดตามได้เร็วๆนี้นะฮะ2 ธันวาคมนี้เข้าแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ปัด
นี่ครับบรรยากาศ การถ่ายทำแบบอินไซต์นะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาพี่มีตังกำลัง makeup อยู่นะครับเนี่ย ดูแบบมีความเป็นมืออาชีพมากเลยนะครับหน้านิ่งมากเลย โอ้โห เยี่ยมไหมครับ
อาจารย์
ครับดูแล้ว คงต้องแต่งเยอะพอสมควรครับ
ทาลิปมันให้น้อง
ครับ โอเคนะครับ
คอนเพชรคอนเพชร คอนเพชรมาเลยลูกสวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะครับเขากำลังเรียกเข้ากองนะครับเพื่อจะเตรียมการถ่ายทำแต่พี่มีตังก็ยังไม่สนใจครับยังสร้างความ ปั่นป่วนอยู่กับ ทีมงานอยู่นะครับ พี่มีตังครับ พี่ตังมีสมาธิพร้อมหรือยังครับ มีตังครับ พี่มีตังนั่งพร้อมยัง อ๋อพร้อมแล้วครับตอบนิ่งๆโอ้โหสีหน้ามุ่งมั่นและมั่นใจมากเลยนะครับ พี่รอชอนก็แอบมองห่างๆครับว่าไอ้นี่มันอะไรเนี่ยฮะ สปิริตความเป็นมืออาชีพครับพี่มีตัง เต็มเปี่ยมมากเลยนะครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
พี่มีตังครับเขาประกาศเรียกนักแสดงแล้วครับพี่มีตัง พี่มีตังครับ ตอนนี้เรากำลังแอบมองดูพี่มีตังอยู่นะครับ ว่ากำลังจะทำยังไง ตอนนี้พี่มีตังกำลังฟังบทของผู้กำกับอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เรามาติดตามกันนะครับอ้าวเห็นพี่มีตังแล้วนะครับไกลๆด้วยนะครับ จำเป็นต้องถ่ายไกลๆนะครับ เพื่อไม่ให้นักแสดงเสียสมาธินะครับ ผู้กำกับสั่ง action แล้วนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศทีมงานนะครับ แบบ inside นะครับ หลังกองถ่ายนะครับ ตอนนี้พี่มีตังกำลังทาครีมกันอยู่นะครับ เพื่อที่จะเตรียมเข้าฉากในช่วงค่ำนะครับ หลังจากถ่ายอย่างหนักตอนเช้าแล้วหลับทั้งบ่าย ไม่ได้งานเลย นี่ครับเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อของพี่มีตังนะครับ เพื่อเตรียมเข้าฉากคิวบูนะครับ พี่มีตัง อันนี้ครับนี่ครับอ๋อครับ นี่น่าจะเป็นการซ้อมถูกยิงนะครับ เหมือนจริงมากครับสมบทบาทมาก ขออีกทีที่พี่มีตัง <laughs> ขออีกทีครับขออีกที ตอนนี้พี่มีตังก็มานั่งเช็ค FC นะครับ ว่ามีใครทักมาบ้างนะครับ ก็จะพามาชมบรรยากาศของภายในกองถ่ายนะครับ ว่าคนในกองเขา
นี่นะตั้งแต่
มีกิจกรรมยามว่างเล่นกันยังไงนะครับ
นี่อาจารย์รู้ไหมว่าอาจารย์เคยเห็นหน้าแบบนี้ที่ไหน
ที่ไหน
หน้าประตู
ว้ายทำอะไรอยู่ตรงนั้น
เอ้าเพราะว่าบ้านคนจีนเนี่ยเขาจะชอบมีหน้าแบบนี้แปะไว้ตรงที่หน้าประตูว่ากันพูดผีปีศาจ
ครับ
ว้า
ก็บรรดาเหล่านักแสดงก็เนี่ยครับเล่นสนุกกันนะครับ
ว ขอบคุณอาจารย์หนึ่งด้วยขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
ขอฝาก MV กอล์ฟด้วยนะคะ
ครับผมคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศกันดีกว่าไปเชียร์ อะไรนะขอไลน์
ทานข้าวอินเสิร์ตหน้าเลย นิ่งไว้นะคะ มุ่งมั่นมาข้างหน้ามองตุ๊กตาอีกนิดเดียว ค้างไว้ สีหน้าเราเหนื่อยได้ตากระพริบได้ค่ะ แบบ นิดเดียวออกอาการที่หน้าเลย เข้าแคบหน้าไปเลยทัน ใกล้ๆ มุมช้อนได้อะไรได้ ช้อนขึ้นได้ ให้เห็น ค้างนะ อีกนิดเดียวกูจะถึงแล้ว ดีค่ะ อาการดีม ไม่มิน ไปพี่ชอน บอย ปอม ร้องไห้ได้เลยนะแบบโอ้ยกูจะถึงแล้วอีก
คนเก่งดึกแล้วยังไม่นอน ไม่งอแงเลย
หลับไปเลย
น่ารักใช่
ดีม